สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Nest M Classic นะครับผม เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอาชีพกันครับว่าเกมนี้มีกี่อาชีพบ้างเข้ามากี่อาชีพแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอาชีพอันไหนที่น่าสนใจที่เพื่อนๆเหมาะกับตัวเองบ้าง ไปชมกันเลยครับ โดยอาชีพที่เข้าช่วงแรกจะมีทั้งหมด 4 อาชีพนะครับ มี Sorceress Warrior Archer และ Cleric นะครับ แต่ละอาชีพจะแบ่งออกมาเป็น 2 อาชีพเหมือนกัน ก็คือ Sorceress แบ่งเป็น Elemental Lord กับ Force User Warrior แบ่งเป็น Sword Master กับ Mercenary Archer แบ่งเป็น Bow Master กับ Acrobat และ Cleric แบ่งเป็น Priest กับ Paladin นะครับผม ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในอนาคต แต่ละอาชีพพวกนี้ก็จะแยกย่อยออกเป็นอีก 2 อาชีพอีก ซึ่งผมขอยังไม่พูดในคลิปนี้นะครับ ขอจะมาพูดอีกทีหนึ่งหลังจากที่เขาอัพ patch เป็นคลาสที่ 3 แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอาชีพพวกนี้ทำหน้าที่อะไรใน dungeon หรือ PVP หรือ PVE นะครับไปโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมจะแบ่งหน้าที่ในเกมนี้ออกเป็น 4 อย่างก็คือ 1 tank 2 damage 3 support และ 4 booster นะครับ ซึ่งต้องขอย้ำอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ <laughs> อันดับแรกผมมอง tank เป็น Paladin ซึ่งเป็นแท้งหลัก และต่อมาแท้งรองคือ Mercenary เพราะว่าเมื่อเขาเปลี่ยนคลาส3เป็น Destroyer เขาจะสามารถแท้งรองได้หรือความจริงแท้งหลักได้เลยถ้าเขาเล่นเก่งพอนะครับ ต่อมาเป็น damage เนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันถ้าเป็น patch นี้นะครับผมตัวBowmaster Swordmaster แล้วก็ Elemental Lord เนี่ยสามารถทำ damage ได้หนักที่สุดละในบรรดา damage ของทั้งหมดนะครับผมไม่ได้บอกว่าตัวอื่นทำ damage ไม่ได้นะ ตัวอื่นสามารถสวิตช์เป็น damage ได้เหมือนกัน แต่ถ้า damage หนักสุดตามความคิดผมเนี่ยคือ 3 อาชีพนี้ ต่อมา support แน่นอนมีอาชีพเดียวตอนนี้เพราะน้องแว่นยังไม่เข้าก็คือ Priest นะครับ และสุดท้าย Booster Booster คืออะไร คือตำแหน่งที่จะช่วยทำให้ตัว damage ตีแรงขึ้นมากๆ ซึ่งก็คือ Force User Elemental Lord ที่เป็นสายน้ำแข็ง แล้วก็ Acrobat นะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมลืมบอกตัว Damage Elemental Lord เนี่ยเป็นสายไฟนะครับ ฮะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูสกิลกันดีกว่า ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยมีสกิลหรือ action skill ยังไงบ้างไปกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูสกิลกันนี้ผมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนนะ สามารถโซโล่ดันได้นะ หรือโซโล่ในคอนเทนต์ที่เราจะต้องไปโซโล่เดี่ยวอะลงคนเดียวอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรามีการ set preset ได้ว่าเราจะทำ preset damage หรือ preset tank หรือ sup โดยเฉพาะอย่างเช่นพระอย่างเงี้ยครับ พระเนี่ยเป็นเวลาเราจะเปลี่ยนเป็น preset damage เนี่ยโหเป็น damage จัดได้เลยนะ หรือแม้กระทั่ง Paladin เองก็เป็น damage ได้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่เท่ากับตัวที่เป็นเขาเล่น damage จริงๆแต่คุณจะได้แลกมากับความถึกที่คุณถึกกว่าเยอะมากๆ มีสกิลที่ sup แบบว่าทำให้ตัวเองไม่ตายเยอะมากกว่าตัว damage เพราะตัว damage ถ้าเขาหนีตายไม่ได้เนี่ยเขาก็จบนะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปดูสกิลกันเลยครับ อาชีพแรกของเราจะเป็น Bowmaster นะครับ ที่ผมกำลัง test สกิลให้อยู่ตัวนี้คือเป็น Bowmaster สายเวทนะครับผม สายเวทเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอใช้แยกออกเป็นสายเวทกับสายกายภาพนะ เพราะ Bowmaster เนี่ยเขาจะแยกเป็น 2 สาย สายเวทเนี่ยจะกลายเป็น Artillery นะครับผมในคลาส3เนาะที่เรายังไม่ได้บอกกัน แล้วก็สายกายภาพจะกลายเป็น sniper นะครับผม อันนี้คือสายเวทนะ สกิล ulti จะเป็นประมาณเมื่อกี้นี้ อ่าฮะ นี่คือสกิลสายเวททั้งหมด คราวนี้มาดูสายกายภาพกันครับ อันนี้ฝั่ง sniper สกิลเขาก็สกิลกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสกิลจับขาอ่าฮะ สกิล stun แล้วนอกนั้นเนี่ย ฝั่งทาง sniper เขาก็จะเป็นสายกายภาพสายไกลซะส่วนใหญ่ แล้วก็ต้องเล็งเป้าดีๆนะ อย่างอันเนี้ยสกิลเนี้ย เราต้องสาดฝนไปหา monster ที่อยู่ไกลนะ ถ้าอยู่ใกล้เราจะไม่โดนเลยอ่าฮะ ดังนั้นถ้าถามผมสายที่เล่นยากที่สุดน่าจะเป็นสาย sniper ครับ ถ้าสายกายภาพสำหรับหนูนะ ต่อมา Acrobat นะครับผม Acrobat จะแบ่งออกเป็น 2 สายเช่นกัน ก็คือแบ่งออกเป็น Tempest กับ Windwalker นะครับผม ซึ่ง 2 สายนี้จะคล้ายๆกัน ก็คือเขาจะใช้เท้าเตะใช้แส้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะประชิดตัวหมดเลย ซึ่ง 2 สายเนี้ยมักจะเป็นสาย PVP นะครับผม ซึ่ง combo รัวๆมาก แล้วก็พวก passive ข้างในไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเหยียบที่ผมพยายามกระโดดเหยียบอยู่เนี่ย <laughs> แต่ว่า monster มันตัวเล็กเกินไปเนาะ มันเลยเหยียบยาก ซึ่งถ้าตัวใหญ่ๆจะเหยียบได้ง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดู ulti ของเขากันครับ ulti ของเขาเนี่ยขออนุญาตเป็นการกดให้ดูเนาะ ผมเวลยังไม่ถึง อันเนี้ยจะเป็น Tempest ครับผม จะเป็นเตะรัวๆๆๆๆๆอย่างนี้ ใช้ combo ส่วนอีกอันหนึ่ง Windwalker Windwalker จะเป็นการกระโดดชาร์จแล้วก็เหยียบตุ้ม สามารถเป็น damage ได้ แต่แน่นอนที่ผมบอกเป็น boost damage เพราะเขามี buff ที่ทำให้เพื่อนๆวิ่งไวใช้สกิล action ไวนะครับผม ต่อมามาดูอาชีพถัดมาครับผม อันนี้คือ Sword Master นะครับ Sword Master จะแบ่งออกเป็น 2 อาชีพเช่นกัน ก็คือ Gladiator และ Moonlord นะครับ ที่เรากำลังดูอยู่นี่คือสกิลฝั่ง Gladiator หรือฝั่งกายภาพนะครับ เป็นดาบสายกายภาพ ซึ่งก็จะเน้นไปทาง PVP มากกว่า PVE นะครับ อันนี้สายกายภาพ ก็คือเขาจะมีสกิลดาบที่ระยะทั้งใกล้ซะส่วนใหญ่ไม่เชิงระยะกลางต้องเข้าประชิดตัวประมาณหนึ่งเลย แล้วก็รัว combo นะ ส่วน ulti ของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง control ยากนิดนึง เนี่ยแบบนี้ครับ อันนี้คือ ulti เขา เขาจะฟันชบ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 แล้วก็จบ combo ประมาณนี้ จะคล้ายๆ Acrobat เนาะ Tempest สาย Tempest ส่วนอันนี้จะเป็นสายดาบเวทครับ หรือ Moonlord Moonlord จะเป็นระยะกลางนะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นอาชีพที่ ฮิตที่สุดแล้วกันในบรรดาทุกอาชีพของเกมนี้ที่ส่วนใหญ่เพื่อนๆชอบกันเนาะ Moonlord เพราะชื่อก็เท่ละ <laughs> กับ ulti ที่จะค่อนข้างแรงมากๆเป็นสาย PVE แท้จริงเลย นะครับผม ต่อมามาดูอาชีพถัดมากันดีกว่า อันนี้คือฝั่ง Mercenary นะครับผม Mercenary จะแบ่งออกมาเป็น Destroyer และ Barbarian นะครับ ที่เราเห็นอยู่อันนี้คือสกิลฝั่งของ Destroyer นะครับ ก็จะเป็นสกิลปั่นใช้ปาระเบิดปาระเบิดนี้ความจริงแล้วมันจะเป็นตัวที่สามารถแทงบอสดึงโยยูบอสได้ด้วยนะ แล้วก็มีอีกหลายสกิลที่เขามีค่าโยยูเนาะ อันนี้คือฝั่ง Destroyer คราวนี้มาดูฝั่ง Barbarian กันบ้างครับ ฝั่ง Barbarian เนี่ยจะเป็นฝั่งถ้าเอาง่ายๆความจริงเขาจะมองเป็นฝั่ง damage แล้วก็เหมือนตัว sup อย่างหนึ่งแล้วกัน แต่ผมไม่ได้ให้ไปทาง sup เพราะว่ามัน heal ไม่ได้เนาะผมเลยมองว่ามันเป็นตัว sup ที่ช่วยลด damage บอสมากกว่าอ่าฮะบวกกับช่วยให้เพื่อนขาแข็งก็คือมี super armor ไม่ล้มไม่ชะงักไม่อะไรประมาณนี้ครับ ความจริงทั้งสองสายเลยนะทั้ง Destroy และ Barbarian เพียงแต่ว่าอาชีพที่สามารถแทงได้มีแค่ Destroy นะครับ ต่อมามาดู Elemental Lord กันครับผม อันนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 อาชีพเช่นกัน ก็คือ Selena mage ไฟ แล้วก็เอเลสตา mage น้ำนะครับ ที่เราเห็นอยู่อันนี้คือ mage น้ำนะครับ อันนี้ผมใช้สกิลผิดนิดนึงเป็นดีดไฟแทน <laughs> ความจริงแล้วต้องดีดน้ำเนาะ ส่วนอันนี้คือ ulti ของธาตุน้ำครับ ที่ผมมองว่าเขาเป็นตัว boost damage เพราะเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับน้ำแข็ง มันคือการ stack น้ำแข็งทำให้ monster แข็งและคนที่ทำ damage เขาจะทำ damage ได้แรงขึ้นมากกว่าเท่าตัวอีก แรงมากๆนะครับผม ต่อมาอันนี้เซเลน่า mage ไฟครับ mage ไฟจะทำหน้าที่เป็น damage หลัก เพราะอะไรเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดีๆ เพื่อนๆ สังเกตตัวเลขของไฟ burn นะครับผม อันนี้ damage hit เนี่ยแค่พันหลักสิบใช่ไหมเพื่อนดู damage burn นะ ค่อยๆมอง อันนี้คือหลักพันหลักพัน ulti นะพัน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 สองพันสองพันสองพัน5,000แต่ดู damage ที่ burn ครับ เห็นเลขไหม30,000 30,000 30,000อันนี้แหละที่คือเคล็ดลับของที่เล่นเซเลน่าหรือ mage ไฟนะครับผม ต่อมามาดูฝั่ง Force User กันบ้างนะ ฝั่ง Force User จะแบ่งออกเป็น 2 อาชีพนั่นก็คือ Majesty กับ Smasher นะครับผม Smasher จะเป็น mage แสง ซึ่งที่เพื่อนกำลังดูอยู่นี่แหละคือ mage แสงนะครับผมเป็นเลเซอร์เนาะ อ่าฮะ ซึ่ง Majesty เนี่ยผมจะสามารถจัดเป็นฝั่ง damage ได้นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่จัดใน patch นี้ต้องรอเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับผม อาชีพเนี้ยที่ผมจัดให้เป็น Force User เนี่ยเป็นฝั่ง Boost Damage เพราะสกิลเมื่อกี้นี้เลยครับ คือสกิล Beyond เพื่อนๆสังเกตอะไรไหม ผมกดสกิลรัวๆได้เมื่อกี้เนี้ยมันคือการเร่ง cooldown ให้ไวกับ action ให้ไวนะครับผมดังนั้นเพื่อนๆจะกดสกิลรัวๆได้เลย จะมีทั้งฝั่ง Smasher เองหรือ Majesty เองนะครับผม ส่วนอันนี้คือ Majesty ฝั่ง mage แรงโน้มถ่วงหรือ mage มืดนะครับ mage มืดหรือ mage แรงโน้มถ่วงเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเพื่อนๆเอาไปใช้กันใน PVP มากๆเลยอ่าฮะเพราะว่าสกิลเขากว้างมากเพื่อนๆสังเกต กับอันนี้เดี๋ยวผมขอให้ดู ulti นะครับ ulti เนี่ยฝั่งอันนี้จะเป็นฝั่งของ Majesty ก็คือจะเป็นหินเนาะแรงโน้มถ่วงเหมือนเอาอุกกาบาตตกลงมาตุ้ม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  ฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของ Smasher Smasher จะเป็นเลเซอร์เนาะก็จะเป็นอย่างนี้ครับซึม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  <laughs> ประมาณนี้ครับ และมาดูสายอาชีพสุดท้ายกันครับผมเป็นสายที่ขาดไม่ได้เลยทั้ง2สายนะนี่ก็คืออันนี้คือฝั่ง Priest นะครับ Priest เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อาชีพนั่นก็คือ Inquisitor แล้วก็Saint นะครับผมซึ่งไอที่เราเห็นอยู่อันนี้จะเป็นฝั่งของ Inquisitor นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสามารถเป็นตัว damage หลักได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอย่างที่บอก patch นี้ยังไม่บูมเท่าไหร่แต่ถามว่าเล่นแล้วแรงไหมผมชอบติดอันดับเลยนะในตัวนี้ที่เป็น damage นะครับอีกสายหนึ่งจะเป็นสาย Saint นะครับผม เดี๋ยวเราดูฝั่ง Inquisitor ให้เสร็จก่อนส่วนใหญ่เขาจะใช้สายฟ้ากระแสงเนาะ มาดูฝั่ง Saint กันบ้าง Saint เขาจะใช้เสาหมดเลยมีเสาช็อตไฟฟ้ามีเสา heal มีเสาจับมีเสาแก้แล้วก็เสา ulti เป็นพระเสานั่นเอง <laughs> แต่ว่าสารพัดประโยชน์เลย damage ได้ sup ได้ heal ได้ล้างแก้สถานะได้ขัดมอนได้ CC มอนได้นะครับผมดังนั้นขาดไม่ได้ ต่อมามาดูอีกสายนะครับสาย Paladin แบ่งออกมาเป็น Crusader แล้วก็ Guardian Guardian เนี่ยขาดไม่ได้แน่นอนในทุกๆปาร์ตี้นะครับเวลาเราลงมังกรเนาะต้องเน้นมังกรแล้วกัน เพราะว่าเขาจะต้องแทงฝั่ง Guardian skill จะไม่ค่อยมีอะไรมากเลยเพราะว่าเขาจะเป็น skill ฝั่งเคาน์เตอร์มากกว่าแต่ทีเด็ดของเขาคืออวตารหรือ ulti ที่เขาใช้ครับจะเป็นอมตะตลอดเวลาในระยะเวลา buff ของเขานะ ซึ่งถือว่าโกงมากเลยแต่แน่นอนเขาเป็นแทงเขาต้องรับ damage เนาะ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นฝั่ง damage ครับของทาง Paladin เองซึ่งเป็นตัว damage หลักได้เช่นกันนะครับผมแต่ผมยังไม่เคยเล่นหลักจริงๆจังๆนะว่าเขาแรงขนาดไหน แต่แน่นอนฝั่งนี้เขาจะมี buff ธาตุให้เพื่อนๆด้วยนะในปาร์ตี้แต่ต้องเลือกเอาว่าจะ buff ธาตุน้ำไฟหรือ buff ธาตุแสงนะครับแต่ไม่มีมืดนะเท่าที่ผมดูน่าจะใช่ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือทั้งหมดของอาชีพ4อาชีพแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าเราจะเล่นอะไรดีแต่แนะนำนะครับผมให้เลือกก่อนว่าเราชอบฝั่งไหนชอบที่จะรับอยู่กับหน้าบอสรับ damage บอสหรือเปล่าดึงบอสตลอดเวลาได้หรือเปล่าถ้าเล่นแทง2ถ้าคุณจะเล่น sup คุณสามารถไม่ตายได้ไหมสามารถอยู่ตลอดจนจบดันได้หรือเปล่าเพราะคุณต้องรอ heal รอล้างสถานะให้เพื่อนตลอดเวลา3ถ้าคุณจะเล่น damage คุณต้องทำ damage ให้ได้ ทัน loop เพราะไม่งั้นมันจะมี phase ที่ต้องบังคับทำ damage ไม่งั้นบอสจะระเบิดหรือต่างๆเนี่ยถ้าคุณ damage ไม่ถึงจริงๆแล้วเล่น damage ก็จะไม่ผ่านในการลงดันส่วนสุดท้ายตัว boost damage เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการที่คุณต้องเก่งพอที่สามารถ stack ไม่ว่าจะการแช่น้ำแข็ง คุณต้องแช่น้ำแข็งให้อยู่ตลอดเวลาให้ได้อาจจะยากในช่วง patch แรก หรือคุณจะต้อง beyond time ที่เป็น force user หรือตัว boost spirit boost ของเจ้าAcrobat ต้องนัดเวลากันดีๆ ว่าเราจะกด buff พวกนี้ตอนไหน กด debuff พวกนี้ตอนไหนเพื่อทำ damage กับบอสนะครับ อะไรประมาณนี้ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ไว้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปที่มีประโยชน์ถัดๆไปให้ครับผม สวัสดีครับ